เคยเป็นไหมครับ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าอยากหายไปสักวัน ไม่ใช่เพราะปัญหาอะไรที่ใหญ่โต แต่แค่รู้สึกว่าชีวิตที่เราใช้นั้นมันเร็วเกินไปนิดนึง ผมก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาขับรถออกจากเมืองขึ้นเหนือสู่ดอยอินทนนท์ ที่นี่คือยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย แต่สิ่งที่ผมได้เจอกลับไม่ใช่แค่วิวสวยๆ แต่ผมได้ยินเสียงของลม
มานั่นนะครับผม
ได้กลิ่นของป่าหลังฝน และได้อยู่กับตัวเองในแบบที่ไม่ได้รู้จักมานาน
คือจับสุดแดนสยาม สิบสี่ องศา
คลิปนี้ผมไม่ได้มีแผนเที่ยวอลังการ ไม่มีจุดเช็คอินนะครับผม มีแค่ผมกับกล้องตัวหนึ่ง ธรรมชาติรอบตัว และความเงียบที่โอบกอดเราไว้ ถ้าคุณกำลังเหนื่อย หรือแค่ต้องการเวลาช้าลงนิดนึง ผมชวนทุกคนมาพักใจตรงนี้ได้นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าบางทีการได้อยู่นิ่งๆกับธรรมชาติ มันก็อาจคือคำตอบที่เราตามหามาตลอด
ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงปั๊มน้ำมันก่อนถึงทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับผม ก็เลยมาแวะเติมพลังด้วยไอ้กาแฟนะครับ อ่า นี่ครับผม ขอเติมพลังก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นต่อกันดีกว่า โอเค
ช่วงนี้ผมออกตัวนะครับ ประมาณ เจ็ดโมงสามสิบ ครับผม แล้วก็ได้ทำการเตรียมตัวคือเติมน้ำมันเนาะ เต็มถังราคาประมาณ สามร้อย กับ สี่ร้อย บาทครับผม แล้วก็วันนี้ครับ คือบรรยากาศดีมากครับผม
ตอนนี้ผมเข้าสู่ประตูเมืองดอยอินทนนท์กันแล้วนะครับ ทริปนี้คือทริปที่แบบว่าเป็น no plan นะครับผม ซึ่งไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับ คือตื่นเช้ามาคืออยากมาคือมานะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงประตูด่านแรกนะครับ ระหว่างนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าท่ามกลางบรรยากาศที่ขับรถขึ้นไปนะครับ ผมบอกเลยครับว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็ขับสบายมากครับผม รถก็ไม่เยอะเลยครับผม ถ้าใครเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งหัดขับรถขึ้นดอยนะครับผม ผมบอกเลยว่าให้เตรียมตัวก่อนขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปนะครับ ทางจะค่อนข้างลื่นนิดหน่อยครับผม เพราะว่าฝนตกด้วยครับ ขับขึ้นไปอีกหน่อยก็เริ่มมีหมอกลงมาแล้วครับผม เริ่มมีหมอกมาต้อนรับแล้วครับ พอขับตรงมาอีกหน่อยครับผม ผมบอกครับว่าตรงนี้ครับหมอกลงมาเย็นมากครับผม ถ้าใครมานะครับแนะนำให้เอาเสื้อกันฝนก็เสื้อกันหนาวมาด้วยครับผม ไม่งั้นนะคุณจะเป็นสภาพเหมือนผมนะครับ คือลืมเอาเสื้อกันหนาวกับเสื้อกันฝนมาหนาวมากแล้วก็เปียกทั้งตัวเลยครับผม
ครับไปไหนครับ
ไปดอยอินทนนท์ครับผมพี่
ซื้อบัตรเข้าอุทยาน
ยังไม่ได้ซื้อครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ลงไปซื้อบัตรนะครับ ตอนถอดถุงมือตอนถอดหมวกกันน็อกลมตีหน้ามาเย็นมากครับ
ฝนตก ฝนตก
ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ใส่เสื้อกันฝน ผมแค่อยากให้ร่างกายของผมได้สัมผัสกับธรรมชาติ ทั้งกลิ่น ทั้งลม ทั้งฝน และอากาศครับ
ทุกคนครับ คือตอนเนี้ยบรรยากาศคือโคตรหนาวแล้วก็หมอกก็เยอะมาก ให้ดูนะ คือหมอกเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิวจะสวยแค่ไหน บอกแล้วครับว่าใครมาตอนนี้ไม่พลาดเจ้าของมาหมอกลงเพราะว่าเมื่อวานน่ะฝนตกใช่ไหม พอฝนตกปุ๊บหมอกมันก็ลงทุกคนแล้วมันก็สวยมาก
หมอกที่ลอยผ่านดอกไม้ไม่ใช่แค่ว่าสวย แต่เหมือนธรรมชาติที่กำลังบอกเราว่าให้เราทำอะไรให้ช้าลง เงียบลง แล้วคุณจะฟังเสียงของโลกที่เราอาจจะไม่เคยได้ยิน เมื่อคุณหยุดนิ่ง และเราจะรู้ว่าทุกอย่างรอบตัวของเรานั้นมีความหมายมากกว่าที่เราคิด
ดูอุณหภูมิที่นี่นะครับ ประมาณสิบ สิบ สิบห้า สิบสี่นี่แหละครับตะกี้ที่ผมมา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หนาวไม่หนาวทุกคนให้ดูก่อน มือสั่น หนาวมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับผม
ในความหนาวที่โอบล้อม เราอาจจะไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่เรารู้แค่ว่าทุกก้าวที่เราเดินมันมีความหมาย
ตอนนี้ผมก็ถึงที่ลานจอดรถแล้วนะครับ
เอารถมาจอดไว้ก่อน เราจะบอกว่าบรรยากาศคือฝนตกแล้วก็หมอกลง ซึ่งผมไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาด้วย ก็เลยต้องลุยฝนจะพาทุกคนมา นี่เลย เขาเรียกว่านะ ยอดดอยอินทนนท์ ยอดดอยอินทนนท์ นี่ครับผม นี่ครับผม เราจะเริ่มต้นจากตรงนี้ แล้วก็ไป ตามเลยนะครับผม คือจะบอกว่าผมหนาว หนาวมาก แต่กี้ผมดูแบบก็คือ สิบสามองศาทุกคน คือแบบธรรมชาติจ๋าครับทุกคน มีมอสขึ้น คืออยากจะบอกทุกคนว่า อุ้ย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 ลมลม คืออยากจะบอกทุกคนว่าผมไม่ได้มานานนะครับ ก็คือเมื่อห้าปีที่แล้วครับผม คือแบบห้าปีที่แล้วมา แต่ว่าก็ไม่ได้มาอีกเลย คนนี้ก็เลยแบบ มีโอกาสได้มาเที่ยวก็เลยมาเที่ยวครับ นี่ครับผม สูงสุดแดนสยาม สูงสุดแดนสยาม ไปกันต่อ ยอดเขาสูงทำไมจึงมี ทำไมจึงหนาว อืม อืม ไป อ๋อ อ๋อ ฟ้าสร้างป่าเมฆ อืม ไป โอ้ย มือสั่นทุกคน มือเย็นมาก มือสั่นเลยอะ โคตรเย็นอะ อืม ใครที่มาก็อย่าลืมเสื้อกันฝนนะครับ จะได้ไม่เหมือนผมนะ ผมลืมเสื้อกันฝนมา ก็เลยต้องลุยฝนอย่างนี้แหละครับ ลุยตันต่อ มาคนเดียวก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> มาคนเดียวก็อย่างนี้แหละ ไม่มีช่างกล้อง ไม่ไม่ไม่มีใครถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายตัวเองแล้วกัน แชะ <laughs> ถ่ายตัวเองแล้วกัน ฟ้าดิน ฟ้าดิน อุ้ยฝนตกเริ่มตกหนักแล้วครับ ไปรีบไปดีกว่า อ๋อ ยอดดอยแล้วเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ สิบสี่องศา มีคน สิบสี่องศา แล้วผมล่ะ หนาวมาก โอ้ เนี่ยแหละครับ หน้าฝน มันดีอย่างนี้นี่เอง
พอถึงตรงนี้ปุ๊บครับผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วครับ รู้สึกว่าทั้งหนาวทั้งเปียกก็เลยคิดว่ากลับก่อนดีกว่าครับผม พอลงมาข้างล่างปุ๊บครับ ก็เลยมาหาอะไรกินร้อนๆ ซึ่งสั่งข้าวต้มมา เดี๋ยวผมจะมาแก้ตัวใหม่รอบหนึ่งนะครับผม เพราะว่ารอบนี้มาคือไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ คือไม่ได้เตรียมชุดกันฝน คือไม่ได้เตรียมชุดกันหนาวมาก็เลยเปียกหมดครับผม เดี๋ยวครั้งหน้ามาจะเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิมครับผม เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับทุกคน ลมหนาวบนดอยไม่เคยทำให้เราใจชา แต่มันกลับเตือนเราว่าเรายังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ขึ้นมาด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย